ชมรมชาวไทยใหญ่ ผู้ถวายพานพุ่ม นายแสงเมือง
เทพ เทพธรรม กรรมการและประชาสัมพันธ์
ชมรมชาวไทยใหญ่ ผู้ถวายพานพุ่ม นายแสงเมือง รองประธานชมรมชาวไทยใหญ่ ท่านที่สอง นายโบราณ ลาวฮือ เหรัญญิก ชมรมชาวไทยใหญ่
สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ปทุมนนท์ ผู้ถวายพานพุ่ม นางภัทรพร สันตะธาดาภรณ์ นายกสมาคม